จะเหมือนจะเวียนเปลี่ยนไปแค่ไหน จะเป็นกำลังใจให้เธอได้รู้สึกดี เป็นรักที่ให้ความเข้าใจนานเท่าไรก็จะมีให้เธอ อยู่ตรงนี้ สวัสดี สวัสดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดี สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นทุกท่านครับ ผมนพพรชมิและ The Groove Thematics เซเว่น ครับ บทเพลงไพเราะนะครับที่ทุกท่านได้ฟังนะครับ ในวันนี้เป็นผลงานการเขียนของคุณบอยโกเสียพงษ์ทั้งสิ้นครับปรบมือให้พี่บอยโกเสียพงษ์สักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเพลงเพราะๆที่นำมาเล่นในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะเพลงต่อไปนี้ครับ ไม่มีเพลงไหนที่จะเหมาะสมที่เราจะร้องกันทั้งครอบครัวได้เหมือนกับเพลงนี้แล้ว เพลงนี้ชื่อว่าเพลง บ้านหรือเพลงโฮมนั่นเอง อยากให้ทุกท่านร้องตามไปด้วยกันนะครับผม เก็บความทรงจำในวันนี้ไว้ครับผม